สวัสดีค่ะ ร้องเพลงค่ะ เพลงรถไฟบนฟ้า หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยา มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถิดที่รัก โอ้ นั่งจากดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ การจะออกเดินทางมีชมงามเคียงคู่เปรียบดังคลื่นลมที่ไหลทะเล เผชิญดูวังเวงไปเลยเท่าไร แสงตะวัน แค่มองตาฉันพี่ don't walk away จะพาไปมิลกี้เวย์ที่มีท้องทะเล ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์ลีเอสลีวิลเป็นประกายอยู่ไปอาณาเขต ที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ แต่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอลองบทเพลงแล้วนั่งคอเคียทำการที่ทะเลแสงตะกาย ขอบคุณค่ะ